ลวกมะขามกันจ้า ลวกมะขามกันนะคะเพื่อนๆ ดูลักษณะของมะขามนะคะ ถ้ามะขาม ฝักเต็มๆอวบๆเนาะ จะลวก2 นาที แต่ถ้ามันบางๆหน่อย ประมาณนาทีครึ่งก็พอ ไม่งั้นมันจะเละนะคะเพื่อน กลับด้านนะคะ แล้วก็รออีกแป๊บนึง ชุดนี้มะขามของเราไม่เต็มมากเนาะ มันจะบางๆหน่อย เราจะลวกแค่นาทีครึ่ง ขึ้นเลย หลังจากที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะเพื่อน เพื่อไม่ให้มะขามเนาะ เนื้อมันสุกจนเกินไป มันจะเละอะค่ะ เนี่ยนะคะ ตัดตรง หัวมะขามเนี่ยค่ะควันมะขามเนี่ย แล้วก็ดึง นี่เรียกว่ารกนะคะเพื่อน จะมีหลักๆ3เส้น นี่เป็นเส้นที่2นี่เป็นเส้นที่3แล้วก็แกะเปลือกออก ง่ายมากๆเลยจ้า มะขามนะคะ ไม่เละเลยนะเพื่อนๆ นี่ แกะมะขาม นี่มันจะติดนะ ติดแล้วก็ใช้มีดแซะๆเอา ช่วงนี้ก็จะงานยุ่งนิดนึงนะคะ ถ้าได้เอา มะขามแช่อิ่มมาทำแล้วมันก็จะยุ่งๆนิดนึง มันจะลอกง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ช่วงนี้งานเยอะนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถ้าตอบกลับเพื่อนๆล่าช้านะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นเคยจ้า วันนี้เอามา3เข่งเนาะ ติดนะเพื่อนๆ ลวกไปทำไป ลวกไปแกะไปนะคะ ฝักโค้งสวยมากๆเลยฝักนี้ แกะเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่น้ำปูนใสเอาไว้1คืนนะคะ เนี่ยค่ะแช่ไว้แบบนี้ ฝักใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ถังนิดๆนะคะ3เข่ง แกะเปลือกเราได้ถังนิดๆก็แช่น้ำปูนใสเอาไว้ก่อน1คืน เดี๋ยวก็จะทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อน สวัสดีนะคะ